นึกถึงช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณเมื่อถึงเวลาเกษียณ อายุคุณจะมีเงินเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างสบายหรือเปล่า นี่คือคำถามที่หลายคนวิตกแต่รายงานล่าสุด จาก Mercer CFA Institute Global Pension Index 2025 ได้เปิดเผยความจริงที่น่าใจหาย ระบบบำนาญของไทยยังคงอยู่ในระดับต่ำ เมื่อเทียบกับโลกแม้จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเล็กน้อย แต่ยังตามหลังเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างสิงคโปร์และมาเลเซีย ซึ่งกำลังทะยานขึ้นเป็นผู้นำ แต่มาดูกันว่าประเด็นนี้ซ่อนความซับซ้อนอะไรบ้างที่อาจทำให้คุณคิดถึงระบบบำนาญในประเทศตัวเองอย่างถ่องแท้มาก ขึ้น ในปี 2025 นี้เนเธอร์แลนด์ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์โลก ในด้านระบบบำนาญที่ดีที่สุด ตามการจัดอันดับที่ครอบคลุม 52 เขตเศรษฐกิจทั่วโลกโดย Mercer ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาชื่อดังด้านการเงิน และทรัพยากรบุคคล แต่ที่น่าสนใจคือสิงคโปร์ได้ก้าวกระโดดเข้าสู่กลุ่มท็อป 5 ได้เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ จากอันดับที่ 4 โดยคะแนนทะยานถึง ระดับ A ซึ่งหมายถึงระบบที่แข็งแกร่งมากทว่าสำหรับไทย เรายังคงอยู่แถวท้ายตารางอยู่ในอันดับที่ 41 จากทั้งหมด และเป็นรองโหล่ในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยอยู่ในกลุ่ม C หรือกลุ่มรองจากท้ายตาราง หากคุณยังไม่ทราบกลุ่มนี้คือระดับที่ระบบบำนาญเริ่มมีปัญหาในด้านต่างๆ เช่น ความไม่เพียงพอของเงินหลังเกษียณ หรือความไม่มั่นคงในระยะยาว แม้ว่าคะแนนรวมของไทยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากปีก่อน จาก 50.0 เป็น 50.6 แต่ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกที่ 64.5 ซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมระบบของเราถึงยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรนอกจากนี้ในด้านความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณคะแนนของไทยกลับลดลงด้วยซ้ำ ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุหลายคนต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีพเช่นการขาดเงินซื้ออาหาร หรือรักษาพยาบาล หลังจากเลิกทำงานแต่มาดูที่ด้านบวกกันบ้าง ไทยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในด้านความโปร่งใส และธรรมาภิบาลของระบบรวมถึงความยั่งยืน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเชื่อ มั่นให้กับประชาชน เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนสิงคโปร์โดดเด่น ด้วยคะแนน 80.8 ในระดับ A ตามมาด้วยมาเลเซียที่ 60.6 4 เวียดนาม 53.7 อินโดนีเซีย 51.0 ไทย 50.6 4 และฟิลิปปินส์ 47.1 D ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทางไทย เรายังตามหลังในเรื่องความเพียงพอของเงินบำนาญแม้จะก้าวหน้า ในธรรมาภิบาลก็ตามนี่อาจเป็นเพราะระบบของเราไม่ได้ครอบคลุมแรงงานทุกภาคอย่างทั่วถึงเหมือนประเทศอื่นๆ รายงานนี้ใช้เกณฑ์สำคัญ 3 ด้านในการประเมินเพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น 1. ความเพียงพอ Adequacy วัดว่าเงินบำนาญหลังเกษียณเพียงพอต่อการใช้ชีวิต หรือไม่เช่น ในสิงคโปร์ระบบ Central Provident Fund CPF บังคับให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างสมทบเงินเข้าทุกเดือนทำให้กองทุนเติบโตอย่างมั่นคง และครอบคลุมทุกคนรวมถึงชาวต่างชาติที่ทำงานในประเทศด้วย 2. ความยั่งยืน Sustainability เศร้าดูว่าระบบจะคงอยู่ได้ในระยะยาวหรือไม่ โดยคำนึงถึงเศรษฐกิจที่เติบโตเช่นสิงคโปร์ที่เริ่มจากเกรด C ในปี 2009 แต่ไต่ระดับขึ้นเป็น B และ A ในปีนี้ด้วยเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และการลงทุนที่ชาญฉลาด 3. ความมีธรรมาภิบาล Integrity วัดความโปร่งใส และการจัดการที่ดีเช่น การที่รัฐบาลสิงคโปร์เพิ่มความชัดเจนในการคำนวณเงินบำนาญทำให้ประชาชนวางแผนชีวิตได้ล่วงหน้า ทิมเจนกินหุ้นส่วนจากเมอร์เซอร์ในซิดนีย์และหัวหน้าทีมจัดทำรายงานบอกว่าสิงคโปร์พัฒนาแบบต่อเนื่องมาหลายปีโดยเน้นการเพิ่มความโปร่งใส เพื่อให้คนรู้ว่าตนเองจะได้เงินเท่าไหร่หลังเกษียณ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับประเทศอื่น ๆ ที่อาจเรียนรู้เช่นการสื่อสารข้อมูลอย่างชัดเจนผ่านแอปหรือเว็บไซต์เพื่อลดความวิตกของประชาชน สำหรับไทยระบบของเราแบ่งออกเป็นส่วนหลักๆ ดังนี้ 1. เงินบำนาญชราภาพจากรัฐบาล 2. กองทุนประกันสังคมสำหรับลูกจ้างภาคเอกชน 3. แผนบำนาญแบบสมัครใจจากนายจ้างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและ 4. ผลิตภัณฑ์ออมส่วนตัวซึ่งอาจไม่เพียงพอสำหรับทุกคน โดยเฉพาะแรงงานอิสระ หรือผู้ที่มีรายได้ไม่แน่นอนรายงานแนะนำว่า หากต้องการปรับปรุงคะแนนโดยรวมไทยควร เพิ่มการคุ้มครองลูกจ้างในระบบบำนาญภาคอาชีพให้กว้างขึ้น เช่น ครอบคลุมธุรกิจขนาดเล็ก หรือฟรีแลนซ์เพื่อเพิ่มเงินสมทบและสินทรัพย์ สนับสนุนผู้สูงอายุยากจนมากขึ้น เช่นเพิ่มเบี้ยยังชีพขั้นต่ำเพื่อป้องกันความยากจน ลดหนี้สาธารณะต่อ GDP เพื่อสร้างเสถียรภาพทางการเงิน ปรับปรุงกฎระเบียบการกำกับดูแลระบบบำนาญภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการฉ้อโกง หรือความไม่โปร่งใส แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้ง รายงานเตือนว่าด้วยความไม่แน่นอน ทางเศรษฐกิจ และการเมืองโลกที่เพิ่มขึ้นรัฐบาลหลายประเทศกำลังนำเงินจากกองทุนบำนาญไปใช้สนับสนุนนโยบายภายในเช่นการลงทุนในโครงการพัฒนาประเทศ ซึ่งอาจช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็เสี่ยงต่อการบิดเบือน การลงทุนตามปกติคุณคิดว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่าที่รัฐจะยืม เงินเกษียณของเราไปใช้แบบนี้ มาการเร็ต แฟรงคลิน ประธาน CFA Institute บอกว่าแม้ว่าการใช้กองทุนนี้เพื่อผลประโยชน์ชาติจะดูน่าสนใจแต่ผู้เชี่ยวชาญต้องระวังผลก่อน กระทบที่ไม่ตั้งใจเช่นการลดผลตอบแทน หรือความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจกระทบผู้เกษียณในที่สุด คริสติน มาโฮนีจากเมอร์เซยังกล่าวถึงแรงกดดันจากความเปลี่ยนแปลงเช่น ผู้คนมีอายุยืนนานขึ้น และตลาดงานเปลี่ยนไปทำให้รัฐบาลต้องปรับระบบบำนาญแต่การปฏิรูปไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องมีส่วนร่วมจากนายจ้างรัฐบาลและผู้ให้บริการเพื่อสร้างระบบที่ยืดหยุ่น เช่นการผสมผสานระหว่างบำนาญรัฐและส่วนตัวมากขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม บางคนอาจโต้แย้งว่า การให้รัฐควบคุมกองทุนบำนาญมากขึ้น อาจเป็นทางออกที่ดีกว่า เพื่อลดความไม่เท่าเทียมแต่คนอื่นๆ อาจเห็นว่ามันเสี่ยงต่อการเมืองแทรกแซงจนเกินไปคุณเห็นด้วยกับความคิดนี้หรือเปล่า หรือคุณมีมุมมองอื่นๆ เกี่ยวกับการปรับปรุงระบบบำนาญไทย มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์สำหรับทุกคน